นายท่องเที่ยวครับวันนี้เที่ยวได้เรื่อยๆ Channel จะพาทุกท่านเข้าสู่ ช่วงอร่อยโพดๆกับนายท่องเที่ยวครับเดี๋ยววันนี้เราไปทานอะไรกันไปกินอะไรที่ไหนนะครับผมอร่อยแค่ไหนเด็ดดวงแค่ไหนตามมารับชมได้เลยครับ ก่อนจะไปถึงร้านอาหารนะครับเราก็มาแวะร้านพันไทยนะครับกาแฟพันไทยเพื่อที่จะมารุ้นการ์ดพี่จอนคันแรนครับเนื่องจากว่าแฟนคลับตัวยงนะครับน้องมะนาวนี่เป็นหนึ่งในแฟนคลับพี่จองคันแรนนะครับในช่องท่องเที่ยวของเขานะครับผมก็มาชมบรรยากาศของการลุ้นการ์ดไปพร้อมๆกันครับว่าวันนี้น้องมะนาวจะได้การ์ดอะไรครับ
ยังไงดีล่ะ secret ไหมยังไงดี secret ไหม ก็ได้ดี เอาลูกสวัสดิ์
โอ้โหยัง ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้
ไม่ใช่แต่ว่าถึงไม่ได้ secret ไม่เป็นไรแต่เรา main คาเลนไง
หลังจากสุ่มการ์ดกันแล้วก็เดินทางไปยังที่หมายกันต่อครับตามมาเลยครับ
ไปกันต่อ
ก็เป็นอันว่าได้การ์ดมาหนึ่งใบนะครับสะสมไว้ครับผมสบายใจนางก็ไปทานอาหารกันได้แล้วครับเดินทางท่องเที่ยวแบบนี้สักวันหนึ่งอาจจะมีโอกาสได้เจอพี่จอนกับคันแรกนะครับผมก็เป็นสองหนุ่มที่น่ารักนะครับผมที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยเราแล้วเกิดหลงรักหลงชอบในประเทศไทยเราแล้วก็ ทำคลิปท่องเที่ยวให้ผู้ชมมากมายได้ชมนะครับผมส่วนตัวแอดมินก็ได้ชมบ้างปะปรายนะครับเอาหน้าเดินทางท่องเที่ยวแบบนี้บ่อยๆเดี๋ยวก็ได้พบกันเองครับสองหนุ่มเกาหลีที่มาเที่ยวไทยและเกิดหลงรักไทยสุดขั้วหัวใจนะครับผมไปครับเดี๋ยววันนี้เราพาทานอาหารกันครับเดินทางมาถึงร้านแล้ว เราก็เดินทางมาถึงแล้วครับเพื่อนๆร้านอาหารบ้านท่าทรายครับ ร้านนี้อยู่ติดริมแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับผมแต่ว่ารับรองว่าอาหารที่นี่ รสชาติดีครับเคยมาทานแล้วหนึ่งครั้ง ไป ร้านนี้แอดมินเคยมาทานครั้งหนึ่งแล้วครับติดใจในรสอาหารมากครับก็เลยมาถ่ายทำคลิปเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับรวมถึงวิวบรรยากาศด้านในร้านด้วยเป็นวิวบรรยากาศที่สบายๆครับเหมาะกับการพักผ่อนทานอาหารแบบนี้มากๆครับใครที่เดินทางผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้ก็แวะลองมาทานกันดูได้นะครับผมว่าแอดมินได้ให้ข้อมูลไว้เป็นจริงไหมครับไปครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในร้านกันครับ ร้านอาหารโปร่งโล่งสบายติดริมแม่น้ำบางปะกงแบบนี้เลยครับเหมาะกับการพาครอบครัวมาทานอาหารหรือว่าเป็นวันพักผ่อนสบายๆแบบนี้ครับอาหารก็ราคาย่อมเยาครับมีหลากหลายประเภทเลยครับไปครับเดี๋ยวไปดูกันมีอะไรให้ทานบ้าง
พริกเผาผัดพริกสดอ่ะ
อ๋อมีหอยลายด้วยขอบคุณค่ะ ปลาหมึกไข่ปลาอินทรีแล้วก็ปลากรอบ เนี่ยเอาอะไรบ้าง เนี่ยนะครับเอาข้าวไหม
เอาข้าว
ข้าวเป็นจานหรือเป็นสองเป็นจานเนาะ ไม่เอาใช่ไหม
จานนี้อะไรครับ
อันนี้จะเป็นต้มยำปลาทูค่ะ เป็นปลาทูสดนี่เนื้อเด้งๆ ตัวโตๆเลย เอามาเสิร์ฟเป็นหม้อไฟเลยค่ะ ฟันทั่วๆรสชาติแซ่บ จัดจ้านถึงใจแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นทอดมันปลาค่ะ มาก็มาหลายชิ้นมาก แล้วก็ชิ้นน่ารับประทานมากนะคะ เนื้อเด้งๆเลย อ่า อันนี้เป็นเมนูใหม่ที่ยังไม่ได้ชิมแต่วันนี้จะลอง เอแล้วก็อีกเมนูหนึ่งจะเป็นหมึกผัดไข่เค็มซึ่ง ดูค่ะ เป็นตอนเลย ดูสิคะ น่ากินมาก อันนี้ก็เช่นกันเมนูใหม่ ที่รอบที่แล้วยังไม่ได้ลองทานแต่วันนี้จะลองทานดู ควันออกเลย อันนี้จะเป็นเอ่อปลาทูทอดค่ะ แต่ว่าจะเป็นเมนูปลาทูทอดพริกสด หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เมื่อสักครู่ที่ถ่ายก็คือเป็นเอ่อปลาทูทอดราดน้ำปลา แต่ไม่มีพริกสด ซึ่งทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ นี่นะคะสองแบบสองแบบ แล้วก็อีกจานหนึ่งจะเป็นหมูผัด เอ่อเขาเรียกว่าหมูผัดพริกเผา นี่ก็จะคล้ายๆเอ่อผัดพริกเผาปกติแต่ว่าสีสันน่าจะเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรจัดจ้านกว่า ดูเป็นตัวปูเป็นตอนๆและนี่คือรายการอาหารทั้งหมดที่เราสั่งมาวันนี้ค่ะ กับครัว บ้านท่าไทร
ใช่
เรน
หมดแล้วเหรอว่า
ยังค่ะอีกสองเมนู
ก็รับประทานอาหารกับวิวบรรยากาศดีๆแบบนี้เจริญอาหารครับไม่ต้องห่วงเลยอิ่มอร่อยสบายพุงแน่นอน ย้ำกันอีกทีนะครับผมร้านอาหารนี้ชื่อร้านอาหารบ้านท่าไทรอยู่ที่ตำบลท่าสะอ้านนะครับอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราแปดริ้วนี่เองครับ เปิดเวลาทำการ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเลยครับหากใครผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมาทานกันได้นะครับเมนูที่นี่อร่อยหลากหลายครับแอดมินลองทานแล้วโดยเฉพาะเมนูปลาทูนี่แอดมินชอบมากๆเลยและก็แกงคั่วหอยขมอีกอย่างครับถือว่าเด็ดถูกใจที่สุดครับ
เอามารอบหน้าอีก หนูเลงปลากาปลาแล้วเมื่อกี้เขาเรียกปลานะปลาอินทรีทอดไว้อยู่ อ๋อ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบบาทจ้ะลูกค้าจ๋า
สแกนจ่ายค่ะ
สแกนจ่ายค่ะ
อันนี้รอบรอบสองภายในเดือนเดียวกันเลยรอบสามรอบสี่จะมาเรื่อย
<laughs> นี่ค่ะ
ๆหนึ่งสองสองศูนย์ ไม่แพงเลยค่ะทุกคน
ราคาดีค่ะ
ราคาดีมากปลาทูดีมากใครอยากกินปลาทูแนะนำร้านนี้มาเลยบ้านเอ่อ
ราคาไซค่ะ
บ้านท่าไทรมาเลยนะคะเมนูเอ่อเยอะอาหารอร่อยออกไวใครหิวไม่ต้องรอไม่ต้องแบบว่าหิวห้าสิบแล้วมานั่งรอไม่ต้องนะคะหิวร้อยมานั่งรอได้เลยอาหารออกเร็วมาก
ใช่จ้า ขอบคุณครับครับผม <laughs> หลังจากอิ่มอร่อยสบายพุงกันแล้วหรือก็เดินทางไปทำบุญกันสักหน่อยครับไปกราบพระกันแถวๆนี้แหละครับผมวัดดังอยู่แถวนี้ก็ไม่ได้มีวัดอะไรเยอะหรอกครับนั่นก็คือวัดหลวงพ่อโสธรนั่นเองครับ
ที่จอดรถดีกว่าตลาดวโรรสอีก
วัดโด่งดังแห่งเมืองแปดริ้วเรานี่เองครับไปครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศของอุโบสถหลังใหม่นะครับที่ยังสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับใหญ่โตมโหฬารมากๆไม่รู้เสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับไปครับเดี๋ยวนายท่องเที่ยวพาอัปเดตอุโบสถให้ดูครับว่าคืบหน้าไปอย่างไรแล้ว
อ่านี่เจ๊แจกหนู ขอให้กิจการร่ำรวยนะอย่าลืมเจ๊คนนี้ กิจการปังแล้วอย่าลืมเจ๊คนนี้ ขอให้รวยๆป้าป้าร้อยเท่าพันเท่านะป้าป้านะ ขอเจี๊ยขออร่อย ร้านแม่หลิว
ร้านแม่หลิว
ร้อน
พี่เกียร์นะ
ฮะ ฮะ เดี๋ยวเดินซื้อของฝากบริเวณนี้สักเล็กน้อยครับกลับไปทานด้วยแล้วก็เอาไปฝากคนที่รู้จักด้วยครับผมเดี๋ยววันนี้ก็พาเพื่อนๆมารู้จักร้านอาหารอร่อยอีกหนึ่งร้านนะครับผมครัวบ้านท่าไทรครับหากใครอยากจะมาลองลิ้มชิมรสก็ตามกันมาได้เลยครับผมปักหมุดกันมาได้เลยรวมถึงพาชมอุโบสถหลังใหม่ของวัดหลวงพ่อโสธรนะครับเดี๋ยววันนี้แอดมินก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับผมจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้พบเจอกันใหม่โอกาสหน้าชึกชักชึกชักปูนปูนบายบายครับไปพบเจอกันใหม่จ้าว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อติดตามรับชมกดกระดิ่งกด subscribe กระดิ่งกระดิ่งไว้เลยนะครับ